ส้มกันแน่เนี่ย ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่ออกมาให้การต้อนรับพวกเราพรรคก้าวไกลเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันและมาให้คะแนนพวกเรากันอย่างดีนะครับขออนุญาตนะครับพี่น้องที่เป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกล ขออีกสักหนึ่งรอบช่วยประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับว่าสิบกันยาเรามีนัดกันมีเลือกตั้งซ่อมนะครับสิบกันยาพรรคก้าวไกลเราส่งคุณโยพงศธรเพื่อนรักของผมคนนี้นะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับช่วยกันนะครับท่านเล่นเฟซโพสไปในเฟซท่านเล่น TikTok โพสไปใน TikTok ท่านลงไปในไลน์ลงไปมาระยองก็จะหล่อขึ้นสักเล็กน้อยครับขอบคุณมากครับ
นายกนายก นายก
เบื่อกันยัง อย่างนี้มาทุกอาทิตย์เลยได้ไหม ขออนุญาตเลยก็ไม่ให้ผมเข้าทำเนียบผมก็จะมาอยู่ระยองนี่แหละ แล้วมาช่วยกันหาเสียงมาช่วยกันขอคะแนนไว้วางใจ เพราะก่อนเลือกตั้งอำนาจอยู่ที่ประชาชนพอหลังเลือกตั้งพวกเขาเอาไปผู้ยี่ผู้ยำพี่น้องชาวระยองมีโอกาสอำนาจกลับมาอยู่ที่ประชาชนอีกหนึ่งครั้งช่วยกันยืนยันครับคราวที่แล้ว เราชนะแบบถล่มทลาย